สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้วันนี้มาคุยกันเรื่อง ปุ๋ยทางใบ ข้อดีข้อเสียของปุ๋ยทางใบนะครับ พี่น้องรู้จักกันดี ปุ๋ยทางใบเนี่ยเขาก็มีหลายสูตร เหมือนกันกับปุ๋ยทางดินนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ตามช่วงอายุของพืช ปุ๋ยทางใบก็ผลิตมาจากแม่ปุ๋ย ซึ่งเขาจะมียูเรีย ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ผลิตมาในรูปแบบของเกล็ดและก็น้ำที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้องหลายท่านนิยมใช้ฉีดพ่นให้กับพืช ไม่ค่อยจะใส่ปุ๋ยทางดิน นิยมใส่ปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางดินก็ต้องใส่นะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดทางใบแล้วทางดินไม่อยากใส่ เดี๋ยวผลผลิตออกมาจะไม่ได้ดั่งใจนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งทางดินและก็ทางใบ มันก็ต้องให้ทางดินต้องใส่ทางใบก็ต้องฉีดนะครับ ข้อดีของปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบเนี่ยเวลาเราฉีดพ่น แต่ต้องฉีดถูกต้องตามเวลานะครับ ฉีดไม่ถูกเวลาพืชไม่ได้กินแน่นอน พืชจะได้กินไวครับ ได้รับสารอาหารไวมากกว่าทางดิน แต่ต้องฉีดให้มันถูกเวลา เวลาที่ฉีดที่ถูกต้องที่สุด ก็คือช่วงเช้ามาถึงช่วงสายๆนะครับ เช้าก็ใช่ว่าจะเช้าตรู่เช้ามืดนะ ให้แดดเนี่ยมันส่องถึงพืชของเราก่อน ปากใบพืชมันจะได้เปิดมันจะได้อ้า พอเราฉีดไอ้จำพวกปุ๋ยทางใบไปเนี่ยหรืออาหารเสริมต่างๆ พืชมันก็จะได้รับแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงตัวเองทันทีนะครับ ถ้าแดดแรงแดดจัด อันนี้คือข้อเสียนะครับ ไม่ต้องฉีดครับ แดดแรงเนี่ยนอกจากพืชจะไม่ได้รับ พืชยังจะใบไหม้อาจถึงตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการฉีดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ช่วง เก้าโมง สิบโมงก็จริง แต่ถ้าเป็นวันไหนที่อากาศมันร้อน แดดมันจัดเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าแล้งอยู่นะครับ บางวันแดดร้อนแต่เช้าเลยนะครับ เก้าโมงเนี่ยเริ่มร้อนแล้วแดดเริ่มแรง ไม่ต้องฉีดครับ ฉีดไปพืชก็ไม่ได้รับ นอกจากพืชจะไม่ได้กิน พืชเราเนี่ยอาจจะใบไหม้อาจจะตายได้นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเสียของปุ๋ยทางใบ ทีนี้ ผมเคยฉีดช่วงเช้าครับบ่าวต้น เอ๊ะทำไม ใบมันก็ยังไหม้ พืชก็ไม่สวย ถ้าฉีดช่วงเช้านะครับ มันต้องให้แดดเนี่ยมันส่องถึงพืชเราก่อน และ การผสมเนี่ย สำคัญมากๆเราอย่าผสมเกินนะครับ อย่าเกินอัตราที่เขากำหนดมาให้เรา จะเป็นช่วงเช้าก็แล้วแต่ ถ้าเราผสมเกินเมื่อไหร่ นะครับผสมเยอะเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้พืชเนี่ยใบไหม้ได้ อาจจะตายได้นะครับ ปุ๋ยทางใบมันก็เหมือนกับปุ๋ยทางดินนะครับ มันก็ผลิตมาจากแม่ปุ๋ยตัวเดียวกัน ทำออกมาได้หลายสูตร มีหลายสูตรให้พี่น้องได้เลือกใช้ตามอายุพืชนะครับ หลายสูตรเหมือนกันกับปุ๋ยทางดิน แต่มันมาในรูปแบบเกล็ดมาในรูปแบบน้ำ ข้อดีก็คือพืชเนี่ย มันจะได้กินไวไวกว่าทางดินนะครับแล้วปุ๋ยทางใบกับฮอร์โมน มันแตกต่างกันตรงไหนบ่าวต้น มันไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ใครจะผสมอะไรมามากกว่ากัน จำพวก ธาตุเสริมธาตุรองอย่างนี้นะครับ ว่าของใครบริษัทไหน จะผสมอะไรมามากจะผสมอะไรมาน้อยนะครับ ในการเลือกซื้อเราก็ต้องเลือกซื้อเลยครับ ว่าบริษัทไหนๆยี่ห้อไหน เขาผสมธาตุเสริมธาตุรองมาครบไหม บางบริษัท เขาก็ผสมมาครบถ้วนนะครับ อันไหนที่จำเป็นต่อพืชเนี่ย เขาจะผสมมาในขวดเดียวหมดเลยนะครับ โดยส่วนมากนะครับเขาจะผสมมาหมด แต่บางยี่ห้อผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ว่าเขาจะผสมมาครบหรือเปล่านะครับ เพราะเราก็ตรวจสอบอะไรไม่ได้ แค่ว่าเรามาฉีดให้พืชของเราเนี่ยมันติดดอกติดผล เราก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบเนี่ย เราจะเลือกยังไง ปุ๋ยทางใบเขาก็จะมีเป็นสูตร เหมือนกันกับปุ๋ยทางดินครับ เราก็เลือกฉีด เลือกซื้อว่าเราจะฉีดให้กับพืชของเราในช่วงระยะไหน ถ้าเป็นช่วงระยะที่เราต้องการให้มันติดดอกติดผล ก็เลือกที่ ตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับ ประมาณนี้ในการเลือกใช้ปุ๋ย แต่ถ้าเป็นช่วงที่เราต้องการเร่งความเจริญเติบโตช่วงแรกๆที่เราปลูกพืช เราก็เลือก ตัวหน้ากับตัวกลางสูงนะครับ วิธีการเลือก ปุ๋ยทางดินที่จะมาฉีดให้กับพืชของเรา ไม่ว่าจะเป็นชืพืชใดๆก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ทั้งปุ๋ยทางใบทั้งฮอร์โมนเนี่ย ถ้าเราไปผสมเยอะนะครับ ผสมเกินกำหนด อัตราที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ย ไม่ว่าเราจะฉีดช่วงเช้าหรือช่วงไหน โดยเฉพาะช่วงสายเนี่ยช่วงแดดแรงเนี่ย โอกาสที่พืชจะใบไหม้ โอกาสที่พืชจะตายเนี่ย โอกาสนี้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะครับ เวลาในการฉีดเนี่ย ต้องเน้นช่วงเช้าครับ แต่ต้องเช้าๆแบบให้แดดมันส่องมาถึงพืชเราก่อนนะ ปากพืชมันจะได้เปิด ปากพืชมันจะได้อ้า เวลาเราฉีดลงไปเนี่ย เขาก็จะได้รับ เขาก็จะได้กินทันทีนะครับ นี่คือข้อดีของ ปุ๋ยทางใบ แล้วก็จำพวกฮอร์โมนจำพวกอาหารเสริมต่างๆ ทุกชนิดนะครับ สิ่งที่ฉีดทางใบเนี่ย ฉีดบำรุง ส่วนมากแล้วนะครับ ต้องฉีดช่วงเช้าอย่างเดียว ยกเว้นจำพวกสารกำจัดแมลงนะครับ อาจจะไปช่วงเช้าก็ได้ ช่วงเย็นก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ช่วงเย็นหรือช่วงหัวค่ำ จะได้ผลมากกว่าช่วงเช้านะครับ ในการฉีดพ่นสารกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆ จะได้ผลมากๆนะครับ ถามว่าฉีดช่วงอื่นเนี่ยช่วงกลางวันได้ไหมหมอต้น ช่วงกลางวันช่วงแดดแรงเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะได้ผลนะครับ มันจะได้ผล ก็ช่วงตอนเย็นหรือว่าช่วงหัวค่ำนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาช่วงนี้จริงๆ ก็ให้เลือกเป็นช่วงเช้านะครับ ในการฉีดพ่นจำพวก สารกำจัดแมลงต่างๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ